สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน อี พี ที่ สองร้อยสิบหก ครับ มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถาม โทรมาปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ มีบริการเก็บปลายทางทุกรายการนะครับผม มาดูพระองค์แรกนะครับ พระองค์แรก นี่ครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อผงน้ำมันนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่และไม่ทราบปีด้วยนะครับ ไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงน้ำมันครับ นี่ฮะ โอ้โห ผงน้ำมันเก่า แห้งแก๊กเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ผงน้ำมันใหม่ๆนะ ผงน้ำมันเก่าครับ นี่ครับ นี่ฮะ ไม่ทราบว่าเป็นพระเกจิท่านใดนะครับ เนื้อผงน้ำมันครับ นี่ฮะ รายการแรกครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อผงน้ำมัน รายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สองครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ นี่ฮะ หลังพระปิดตานะครับ เนื้อแตกลายงานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เลี่ยมวัดศรีเรืองบุญ จังหวัดนนทบุรีครับ นี่ฮะ ซึ่งเป็นพระล้อพิมพ์หลวงปู่ภูนะครับ เนื้อท่านก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ฮะ นี่ครับ เป็นพระยุคเก่าครับผม นี่ฮะ สวยงามครับ เนื้อดูมวลสารนะครับ นี่ นี่นะครับ หลวงปู่เลี่ยมครับ นี่นะฮะ พระจังหวัดนนท์ นี่ครับ เป็น พระล้อพิมพ์หลวงปู่ภู เอาสามร้อยห้าสิบครับ รายการที่สอง สามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สามครับ นี่ครับ รายการที่สามเป็นพระปิดตานะครับ นี่ฮะ พระปิดตา อ่า ข้าวต้มมัดครับ ข้าวต้มมัดนะฮะ พระปิดตาข้าวต้มมัด ดูนะครับ มีจานด้วยครับ องค์นี้นะฮะ นี่ครับ มีจานแล้วเนื้อเก่าจริงนี่ครับ ปิดตาข้าวต้มมัด นี่ครับ นี่ครับ ร่องรอยความเก่า นี่ฮะ จานครับ เห็นจานลางๆหรือจานนี่ครับ จานที่เห็นอยู่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัด หรือปิดตาข้าวต้มมัดเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ความเก่าความคลาสสิก นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ ด้านหลัง มีจานด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับ พระปิดตาข้าวต้มมัดนี่ฮะ นี่นะครับ นี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปิดตาข้าวต้มมัดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ฮะ เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ครับ รายการที่สาม ไปรายการที่สี่ครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น รูปหล่อครับ หล่อโบราณครับ นี่ฮะ ดูเนื้อท่านนะครับ ดูเนื้อและความเก่านะครับ หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับ นี่ครับ เนื้อหานะครับ นี่ครับ แล้วก็ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการ ยุบตัวครับนี่ฮะหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งครับ พิมพ์คล้ายๆพระนี่ฮะสังกจายนั่งจับเข่านะครับ แล้วเนื้อหาเก่ามากดูนะครับ นี่ฮะพระค่อนข้างใช้มาครับก็ยังเห็นความเก่าเขาอยู่นะ นี่คราบขี้เขียวความ เก่าธรรมชาตินะฮะนี่ฮะ ใต้ฐานครับนี่สี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับนี่ฮะ เนื้อหาเก่าเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับ เนื้อหาเก่า ใต้ฐานนะครับ นี่ฮะ นี่เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่สี่นะครับผม นี่ฮะรายการที่สี่หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่ง นี่ฮะเนื้อหาเก่าครับ ผมเขียวเลยครับเนื้อสวยนะครับเอา สี่ร้อยบาทครับ ไปรายการที่ ที่ห้าครับที่ห้า ที่ห้าเป็นพระสมเด็จนี่ฮะ สมเด็จ อันนี้เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับพระสมเด็จนะครับ ดูนะครับนี่ครับ พระเนื้อหาเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับ โอ้ย นี่ฮะมีเม็ดเม็ดดำครับนี่ครับ แล้วเม็ดแดงเห็นไหมครับ นี่คือมวลสารครับดูลึกๆนะครับมวลสารพระองค์นี้ นี่ครับพระเนื้อหาค่อนข้างเนี้ยแกร่งและสวยครับมวลสารเขาดีจริงๆครับนี่ครับ นี่ครับดูมวลสารด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ฮะ ดูด้านข้างฝั่งนี้ครับนี่ครับ ดำเม็ดแดงเม็ดขาวนี่ครับมีหมดครับนี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับรายการที่ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับพระสมเด็จนี่สามร้อยห้าสิบโอ้โห สวยครับพระองค์นี้ นี่นะฮะ นี่นะครับ สามร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่ หกครับที่หกอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่ ดูนะครับนี่เม็ดมวลสารนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ฮะ ร่องรอยการ นี่ครับการ ครูดนี่เหมือนรอยปูไต่เลยนะครับนี่ครับ นี่มวลสารของเขาดูนะครับ ดูนะฮะ ดูด้านข้างนะครับ อือหือพระ แบบสวยงามครับนี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับสวยงามครับผม ซุ้มผ่าไหวใหญ่นะครับนี่ฮะ พิมพ์นี้สวยจริงๆครับนี่ฮะองค์นี้ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับผมรายการที่หกนะครับ นี่ครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับอันนี้เป็น สมเด็จหลวงพ่อแพรครับนี่ฮะ เขียนคำว่าแพรสี่พันนะครับนี่ฮะมีตะกรุดข้างบน ดูนะฮะนี่ตะกรุดนะครับ แต่ตะกรุดด้านล่างนี่ครับ นี่ครับเราเนื้อหานะครับนี่ฮะ แพรสี่พัน มีหมึกด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือความเก่าครับเห็นไหมครับตามซอก จะมีขี้ฝุ่นขี้หยักใยขี้ นี่ฮะธรรมชาติครับนี่ฮะไม่เคยปัดปรุงแต่ง ผมบอกว่าเป็นพระบ้านจริงครับนี่เอาสามร้อยห้าสิบครับแพรสี่พันนะครับ นี่นะครับ สามร้อยห้าสิบครับผม ต่อมาเป็นนี่ครับ นี่ก็ พระสมเด็จ หลวงพ่อแพรเหมือนกันครับนี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อแพรนี่ฮะอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีวัดพิกุลทองครับนี่เนื้อผงน้ำมันนะครับ อันนี้ลงทองด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นพระหายากครับลงทองด้านหน้านี่ฮะ นี่ครับสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่เอาสามร้อยครับผมหลวงพ่อแพรครับนี่ฮะ อนุสรณ์ร้อยปีครับพระพิกุลทองเอาสามร้อยบาทครับ นี่ครับ เนื้อผง น้ำมันนะครับ หายากมาพร้อมกล่องครับกล่องเก่าดี รายการที่ เก้าครับต่อไปรายการที่เก้าเอาสมเด็จนี่ฮะสมเด็จลงรักลงหน้าทองครับนี่ฮะ เป็นสมเด็จอ่า น่าจะเป็นพิมพ์ ไม่แน่ใจว่าพิมพ์เจดีหรือเปล่าครับนี่ครับพี่ๆได้ดูเราชอบเนื้อเขาแกร่ง หนึก เป็นธรรมชาติครับนี่ครับลงทองนี่เม็ดดำครับ นี่ธรรมชาติ การลงทองเนาะ นี่เอาไม่แพงนะครับอันนี้เอาสามร้อยครับผมนี่ด้านหลังครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเยอะมากครับนี่ฮะ เอาสามร้อยครับรายการที่เก้านะครับนี่ครับ สามร้อยบาทน่าเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ หรือเป็นพิมพ์ไม่แน่ใจครับสังกติไม่มีหูหรือเปล่านี่พี่ๆใดแม่นพิมพ์ดูนะครับรายการที่เก้าเอาสามร้อยบาท ไปรายการที่สิบครับ ที่สิบนี้เอาเป็นนี่พระชัยครับพระชัย พระชัยไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะสามร้อยบาทครับนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาทพระชัยไม่ทราบที่มีโค้ดด้วยนะครับโค้ดตอกด้านหลัง นี่เนื้อหาเก่าครับใต้ฐานนะครับแต่งเรียบครับ นี่นะครับ แล้วก็เนื้อหาเขาพระศกคมๆหน้าตามคมอันนี้ไม่ทราบที่ครับพระชัยเลี่ยมเก่ามา สามร้อยบาทครับรายการที่สิบ ไปรายการที่สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดนี่เป็นอ่านางพญาครับหลวงพ่อกลวยนะครับนี่เป็นเนื้อผงนะครับ นี่ฮะ เนื้อผงสวยงามครับผ้านี้นี่ฮะ นางพญาหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่ครับมีจานด้านหลังด้วยนะครับนี่ฮะ นี่น่าจะเป็นพระเกจิ จานให้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่ฮะ นี่ครับนางพญาหลวงพ่อกลวยนะครับนี่เอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสองครับ สิบสองนี่เป็นนี่ฮะ อันนี้เป็นองค์พระปฐมหลวงปู่แพ้วครับ วัดกำแพงหรือวัดลังหมันนะครับนี่ฮะหายากครับสวยงามครับ นี่ฮะน่าสะสมครับองค์พระปฐมหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่ครับ นี่หลวงปู่แพ้วกำแพงแสนวัดกำแพงแสนหรือ วัดลางหมันนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อออกน้ำมันน้ำมันครับเก่าครับ นี่นะครับหลวงปู่แพ้วครับน่าสะสมครับนี่ฮะ เป็นพระเกจินครนครปฐมนะครับ องค์พระปฐม หลวงปู่แพ้วนะครับเอาสามร้อยครับผม อนุญาตเปิดที่สามร้อยสวยงามครับ ไปรายการที่ อ่า สิบสามครับสิบสามนางพญาครับอันนี้ น่าจะเป็นอกนูนใหญ่ครับนี่ฮะ ดูเม็ด เม็ดแร่ครับลอยๆธรรมชาติความเก่าครับ นี่ครับ สวยงามครับนี่ครับ อือหือ ดู เดี๋ยวสามร้อยแล้วกันครับนางพญาจัดไปครับสามร้อยบาท ไปรายการที่ สิบสี่ครับสมเด็จองค์พระปฐมวัดท่าซุงนะครับนี่ฮะ ก้นตัวอุนะครับกดนี่ฮะ อุด กิ่งอุนะครับนี่ฮะสมเด็จองค์พระปฐม นี่ครับ วัดท่าซุงนะครับนี่ฮะนี่เอาสามร้อยครับผมนี่ฮะรายการที่ สิบสี่นะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ สิบห้าอันนี้เป็น นี่ฮะ สมเด็จคะแนน งาแกะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ มาพร้อมกับไอ้นี่นะครับนี่มาพร้อมกับอันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับมาพร้อมกันครับนี่บ้านเดียวกัน ดูนะครับอันนี้เป็นงอแกะนะครับงอ แกะเป็นรูปนี่ครับพระประจำวันนางกวักหลัง นี่ครับนางกวักทรงสัตว์เนื้อฉ่ำมากดูความเก่านะครับนี่ของงอนะครับฉ่ำ ฉ่ำจริงครับนี่ฮะ นี่ครับรายการที่สิบห้าครับนี่เป็นไม่ทราบสำนักครับใครทราบสำนักจัดไปนะครับนี่ฮะ นี่ครับ แถมอันเล็กไปด้วยนะครับนี่ครับไม่ทราบนะครับที่ไหน ฉ่ำมาก อ่าคู่นี้ครับขออนุญาตเปิดที่เอาเอาเจ็ดร้อยบาทครับผมนี่ฮะเอาเจ็ดร้อยบาท โอ้โหคุ้มครับเจ็ดร้อยบาทต่อไปรายการที่ สิบหกครับสิบหกอันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อแก่งเข้มๆครับเข้มๆนี่ฮะมวลสาร จัดจ้านครับนี่ครับ เนื้อเข้มๆแก่งเหมือนกระดูกเลยนะครับนี่ฮะดูฮะ เหมือนกระดูกกระเดี่ยวเลยนะครับดูการโอ้โหดูโอ้โห ดูมวลสารนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ดูแล้วพี่ๆใดดูแล้วเนี่ยชอบนะครับ จัดไปนะครับพระองค์นี้ นี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะเม็ดดำนะครับเม็ดดำๆนี่ฮะเม็ดดำเนื้อเขาแกร่งมากครับนี่ฮะ แก่น้ำมันเลยนะครับนี่ครับ ออกเข้มๆเนี้ยน่าจัดครับผม สวยงามครับพระองค์นี้นี่ฮะ เอาสามร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบหกนะครับสามร้อยห้าสิบ เด็ดรายการที่สิบเจ็ด อันนี้เป็นพระปิดตาครับเนื้อเมฆพัดวัดศรีโลหะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะครับนี่ฮะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ สวยงามครับและความเก่าของนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ เอาสามร้อยห้าสิบครับผมวัดศรีโลหะนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อนาถครับขึ้นชื่อมากครับพระเมืองกาญ นี่ฮะ เก็บข้างสามร้อยห้าสิบครับ รายการที่สิบเจ็ด ไปรายการที่สิบแปดครับนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ นี่เอาสามร้อยครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ ความเก่าแห้งย่นเป็นธรรมชาติครับนี่ครับ ดูนะครับ แล้วก็เนื้อเขานี่แบบ จี๊ดจ๊าดมากครับนี่ครับ ความเก่านะครับเห็นไหม นี่สามร้อยครับรายการที่ สิบแปดนะครับนี่ครับสิบแปดสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ นี่เป็นพระสมเด็จฐานคู่นะครับ นี่ฮะฐานคู่ครับเป็น พระสมเด็จดูแล้วน่าจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับนี่คือค่าความเก่าครับ นี่ฮะ นี่เส้นบังคับพิมพ์ นี่ครับ นี่ครับฐานคู่นะครับ เห็นไหมฐานเป็นคู่เป็นคู่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนี่เนี่ยโอ้โหแล้วเนื้อเขาสุดๆนะครับนี่ นี่ฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เนื้อเก่าจริงดูความเก่าของเขาเนี่ยโอ้โห สุดๆพังนี้อุ้ยน่าต้องจัดแล้วครับ นี่ฮะความเก่าของเขา ดูนะฮะ นี่ครับ สมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่ฮะฐานคู่ครับเนื้อหาเก่าๆอย่างนี้ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เอาห้าร้อยบาทครับผมรายการที่ สิบเก้าครับ นี่ครับสมเด็จฐานคู่นะครับดู ข้างหลังครับเนื้อสวยมากข้างหลังสวยมากครับ เนี่ยเอาห้าร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อย ไปรายการที่ นี่ครับที่ยี่สิบครับอันนี้หลวงปู่สุขครับหลวงปู่สุข นี่ครับประภามณฑล นี่สามร้อยแล้วกันครับอ๋อนี่ฮะ ประภามณฑลนะครับนี่ครับ เราดูครับมีจานด้วยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับหลวงปู่สุขนะครับ เอาสามร้อยครับผม ไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด นี่ครับอันนี้เป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะดูนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินดูความเก่า พระค่อนข้างที่จะใช้มาครับนี่ฮะร่องรอย หูปิงเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ แล้วเนื้อโลหะนะครับนี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ด้านข้างครับนี่ใต้ฐานนะครับ นี่เป็น นี่ฮะจอบเล็กหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นพิมพ์ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนิ้วกระดกครับนี่ฮะ นี่ครับ น่ารักมากเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับนี่เปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ เก่าๆนี้ต้องจัดแล้วครับนี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบรายการที่เอ็ดนะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับนี่เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับนี่ฮะสี่ชายครับ ดูนะครับ นี่นะครับดู เก่าธรรมชาตินะครับ อือหือเนื้อหา นี่ฮะ สวยงามมากครับนี่ครับ นี่ครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ฮะเนื้อหาเก่าครับนี่ครับ เอาเอาสี่ร้อยห้าสิบครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ นี่พิมพ์สี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ อันนี้เป็นนี่ฮะพระซุ้มกอครับ นี่ฮะมาพร้อมกรอบนี้เลยนะครับพระซุ้มกอ ดูนะครับ ดูเนื้อหาก่อนนะครับนี่ครับ เนื้อนี่มันมากครับ นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ แกะ พระซุ้มกอ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับได้มาแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะพระซุ้มกอนะครับนี่ครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผม พระซุ้มกอพิมพ์ นี่พิมพ์ใหญ่เปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วเนื้อหาคนนี้โอ้โหดูนะครับ นี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับผมพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่สามร้อยห้าสิบครับนี่ฮะ ผมกรอบเลยนะครับขออนุญาตใส่กรอบไว้นะครับ นี่ฮะ สามร้อยห้าสิบครับพระซุ้มกอรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเขียนครับนี่ฮะ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเขียนอันนี้ไม่ทราบรุ่นนะครับดูนะครับ พระเขามีน้ำทองด้วยนะครับ นี่ฮะน้ำทองนะครับ คราบความเก่านะครับนี่ฮะ เดี๋ยวนะครับ พระจะมี นะครับ ตามซอกน้ำทองนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ นี่ครับ ผมไม่ไม่ทราบไม่ทราบรุ่นนะครับ ว่าเป็น รุ่นไหนครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ นี่ความเก่าของเขา นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยการตัดช่อนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อเขียนนะครับ พี่ๆใดทราบรุ่นทราบที่นะครับ นี่ฮะ ทราบรุ่นนะครับ จัดไปครับ นี่ฮะ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเขียนองค์นี้ครับ นี่ฮะ น่าค้นหามากครับ นี่ฮะ มีน้ำทองครับ น้ำทองตามซอกเห็นไหมครับ นี่ฮะ เก่าจริง โอ้ราคานี้ต้องจัดแล้วครับ นี่พระเลี่ยมเก็บไว้เดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ ดูการเลี่ยมครับ เลี่ยมด้วยสวยแล้วใสจริงๆฮะ เนี่ย เจ้าของรักมากเลยครับ เอาเจ็ดร้อยครับเนี่ย แบ่งปันเลยครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้าครับ อันนี้ผ้าปิดตาเนื้อสำริดครับ นี่จะเป็นเขาอ้อครับ อันนี้สำริดครับผม ดูนะครับ เนื้อออกสำริดเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้ยเดี๋ยว นี่ฮะ แบบสำริดออก อมเขียวเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นผ้าปิดตาสายเขาอ้อครับนี่ฮะ นี่สำริดนะครับ หนักนะครับ พระมีค่อนข้างหนัก นี่ใต้ฐานนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับสำริดนะครับ ผม รายการที่ยี่สิบห้าครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่หกร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ฮะ เนื้อสำริดนะครับ หายากครับ พี่ๆใดนี่ครับ นี่ครับ ดูแล้วชอบนะครับ นี่ครับ ดูแล้วแบบ สนใจนะครับ เดี๋ยวขอรูปได้นะครับ ขอรูปได้ นี่ฮะ เนื้อออกสำริดสำริดเนื้อหนักนะครับ หกร้อยห้าสิบรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับ อันนี้เป็น นี่ฮะ พระชัยครับ พระชัย แล้วเนื้อนะอมเขียวเก่ามากครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้ออมเขียวแล้วนี่ธรรมชาติครับนี่ครับ พระชัยนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ นี่ฮะ แล้วเนื้อเขานี่โอ้โหสวยงาม เนื้อเก่าจริง ดูครับนี่ เนื้อแบบโอ้โหดู นี่ครับ เก่ามากครับเนื้อ ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะมี นี่ครับ นี่ฮะ ใต้ฐานเขา จะแต่งเรียบเลยครับ นี่คือพระชัยครับ พระชัยเนี่ยไม่ทราบที่นี่ครับ นี่ร่องรอยการหล่อโบราณธรรมชาตินี่ครับ โอ้โห สวยงามครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ครับ พระชัยองค์นี้ครับ น่าค้นหามากเก่าจริง หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการที่หกต่อไปรายการที่เจ็ด อันนี้รายการสุดท้ายครับ นี่เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ นี่นะฮะ แล้วเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ พระปิดตา รายการสุดท้ายครับ พิมพ์ปั้นนะครับ นี่ฮะ ได้มาแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ปั้นครับ ลึกๆอย่างนี้ฮะดูนะครับ แล้วดูเนื้อหานะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาเขานี่มันมากครับ เนี่ย เนื้อผงมวลสารเยอะมากจริง แล้วมันจริงๆพระ ดูนะครับ ดูนะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับผม ดูนะครับ อือหือพระ เดี๋ยวนะครับ พระปิดตาพิมพ์ปั้น นี่ฮะ เราดูเนื้อหาเขานะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ฮะ มีมวลสาร แล้วเนื้อมันจริงๆครับ นี่ฮะ ผงคุกลักครับ นี่การเซาะการแกะพิมพ์เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ลัก นี่ฮะ มวลสารเห็นไหมเป็นก้อนๆเลยนะครับ นี่ฮะร่องรอยการเห็นไหมลึก นี่ฮะ จี๊ดมากครับ นี่ครับ นี่ร่องลึกครับผม นี่ฮะ เนื้อมันจริงๆ นี่นะครับ รายการที่เจ็ดรายการสุดท้ายนะครับ อันนี้ขออนุญาต อ่า ขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับ นี่ครับ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ น่ารักมาก แล้วสวยงามแล้วเก่าจริง ขออนุญาตเปิดสอบถามนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ มาอย่างนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับ ผม หากพี่ๆใดครับ ชอบภาพไหน หรือสนใจภาพไหนนะครับ ก็โทรมาปิด โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ นี่ครับ มีบริการเก็บปลายทางทุกรายการนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ